สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมรถกระบะมือสองนะคะ เป็นรถ ISUZU D-MAX 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2.5 Di-Turbo ค่ะ รถปี 04 สภาพสวยตลอดทั้งคัน ทั้งภายนอกภายในก็ดูดีหมดเลยนะคะทุกท่าน บอดี้เดิมๆตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดค่ะ สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบทุกจุด รถไม่เคยบรรทุกหนักนะคะ รอนกระบะก็สวยคัสซีก็ดีไม่มีดาม แม็กไลเดอร์อยู่ครบค่ะทุกท่าน ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ รถคันนี้หน้าหลังนี่เดิมสนิทเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดีตลอดทั้งคันด้วย สวยกิ๊บๆแบบนี้นะคะ ท่านใดมองหาอยู่ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ รถอยู่ที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เพียง 129,000 บาทเท่านั้นเอง เล่มเอกสารครบค่ะ ภาษีไม่ขาดนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เทอร์โบ ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มค่ะ เครื่องแน่นๆ ไม่หลวม ไม่หยด ไม่เยิ้ม ช่วงล่างแน่น ตกหลุมไม่ดัง ภายในไม่โทรม สภาพดีแบบนี้สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรไปก็ได้นะคะ มีบริการส่งทั่วไทยด้วยค่ะ ขับส่งกันได้นะคะ ถ้าท่านไม่สะดวกวิดีโอคอลชมรถสดๆก่อนได้ สนใจโทรติดต่อหาคุณเหน่งตามเบอร์โทรในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ